ทีนี้การเมืองในบ้านเราฮะกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เมื่อวานนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเอามาตีปิ๊บเลยนะโอ้ยนัดได้แล้วนัดได้แล้วได้เจอได้เจอร้อยเอกธรรมนัสกินข้าวนะ
จะได้ทานข้าวอืม ค่ะ
เสมือนหนึ่งเป็นยาวิเศษ แต่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยต้องยอมรับว่าการเดินเกมของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีแง่มุมที่น่าสนใจ คือช่วงหลังเนี่ยแกจะลงพื้นที่นะไปประชาชนผู้ทุกข์ยากแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการขยายข่าว
ให้การช่วยเหลือก็หลายเคสเหมือนกันนะ
แล้วก็ระยะหลัง
ค่ะ
ก็จับตากับกลุ่มที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์
ค่ะ
TOPNEWS ออนไลน์ตั้งข้อสังเกต จับตาธรรมนัสผนึกกันจอมพลังนะฮะนี่กันจอมพลังก็คือเพจที่มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลแล้วก็คือเอ่อที่เสือแดงอะลอตเตอรี่เสือแดงอะ
เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ
นะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเจาะกลุ่มยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์คนดังโซเชียล หวังสร้างความนิยมทางการเมืองดงคนดึงคนรุ่นใหม่เข้าร่วมแนวทางนะ การเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ล่าสุดได้ไปร่วมงานแต่งงานของกันจอมพลังด้วย
ค่ะ
ซึ่งกันจอมพลังนี่เป็นคนดังในโลกโซเชียล ทำธุรกิจหลายด้าน นะทั้งติดตั้งซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แต่ที่รู้จักกันก็คือเจ้าของบะหมี่ นะ แล้วก็มี เป็นกรรมการบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์นี่ระยะหลังนี่มาดังนะอยู่อันดับต้นๆเลยนะแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่นะแต่ปัจจุบันยุติไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถูกเจ้าที่บุกตรวจค้นและดำเนินการเช่นเดียวกับมังกรฟ้ากองสลัดพลัสนะฮะ ย้อนดูความสัมพันธ์ระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับกันจอมพลัง นับได้ว่าแนบแน่น <coughs> โอ้นี่งานแต่งฮะ
งานแต่งค่ะ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสขึ้นไปอวยพรด้วย
โอ้โห ขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นเวทีไปอวยพรบ่าวสาวค่ะ
ใครจะไปเชื่อว่าชีวิตของ
ถ้าจะขึ้นเวทีไปอวยพร
หนุ่มชื่อกันจอมพลัง
ค่ะ
งานแต่งใครเนี่ยความสัมพันธ์หรือความไว้เนื้อเชื่อใจต้องไม่ธรรมดานะ
จะมาเจอกับผมธรรมนัสพงษ์เผ่า
ต้องสนิทมากค่ะ
มันอยู่คนละโลกกันเลยชีวิต
นี่นี่นะฮะ
วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตมันอยู่คนละโลกกันเลย นะครับ ผมเป็นนักการเมือง อยู่ก็มาหลายพรรคและล่าสุดก็เป็นเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ผมบอกตัวเองเสมอว่า ผมไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง เพราะผมชอบอยู่พรรคคือพรรคพวกกันพี่น้องเฮ้ย
เอ๊ะเห็นไหม ใครว่าร้อยเอกธรรมนัสปราศัยไม่เป็น
ถูกใจไหม
เอ๊ะปราศัยเก่งนะเนี่ย
ดีดี
พรรคพวกกันพี่น้อง
ถูกใจไหมเมื่อวาน
ค่ะ
เห็นไหม
ก็ไปช่วยที่พรรค
เออพรรคพวกของกัน
พี่น้องครับ
ค่ะ
ก็ตีความได้
หลาย
ใช่
พรรคพวก
คนถามผมว่า
ต่างพรรคแต่เป็นพวกกันก็ได้
ค่ะ
นะซึ่งการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นจริงๆ การเมืองไทยเนี่ยคือพรรคการเมืองก็สำคัญนะ แต่พวกอ่ะ
อืม
บางทีเนี่ย มีพลังกว่าพรรคอีก
อืม ต้องมีกลุ่มมีพวกใช่
คำว่าพวก บางทีพวกต่างพรรคก็มีใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ร้อยเอกธรรมนัสขึ้นไปกล่าวคำอวยพรบนเวทีบ่าวสาวเลยนะแล้วกันจอมพลังเนี่ย ก็ไปโพสต์ใน Facebook ด้วยนะ แล้วก็มีการพูดถึง การที่ ให้ร้อยเอกธรรมนัสมาช่วยในหลายๆเรื่องที่เป็นการช่วยสังคมนะก็จะเน้นเรื่องนี้คือได้ภาพบวกทั้งคู่เลย
ค่ะ ใช่
นะในการ พี อาร์ เรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นฮะ ก็มีบทบาทความเคลื่อนไหว อย่างเช่นที่กันจอมพลังเนี่ยจับมือกับหมอปลาไปเนี่ย นะซึ่งคนติดตามใน YouTube เยอะมาก ร้อยเอกธรรมนัสก็เอาไปโพสต์ใน Facebook นะแล้วเวลามีกิจกรรมอะไรพวกนี้ กันจอมพลังเองก็จะให้เครดิตร้อยเอกธรรมนัสด้วย
ค่ะ
นะมีส่วนสำคัญในการประสานให้คนไปช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะ จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังเดินเกมเข้าไปที่กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ YouTube ผ่านเครือข่าย connection กันจอมพลังหรือไม่ นะเพื่อเจาะเป็นฐานคนรุ่นใหม่คนที่ติดตามนะอันนี้เป็นข้อสังเกต
ค่ะ
ใน TOPNEWS ออนไลน์เนี่ยจับตาธรรมนัสผนึกกันจอมพลังนะ โอ้โหนี่ถ้าเดินหมากอย่างนี้ได้จริงนะ ถือได้ว่าจะเป็นธรรมนัสจอมพลัง เห็นไหม อ่าเพราะว่าได้ฐานอินฟลูเอนเซอร์ได้ฐานคนในโลกออนไลน์มาเลยนะ
ค่ะ
นะก็ เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสซึ่งชัดเจนประกาศชัดว่า คนละขั้วกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
นะฮะหลังจากที่ถูกปลดออกจากรัฐมนตรีมานะแม้ว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจะบอกว่า เศรษฐกิจไทยยังเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่นะและเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน ร้อยเอกธรรมนัสไปเจอฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นพวกกันไปกินข้าวคนรู้จักกัน
ไม่มีนัยยะอะไร
นะ อ่า แล้วรอดูครับว่าผลเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
คือกินข้าวแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ผลหลังจากนั้นต่างหากที่เป็นตัวบอกนะ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่ไปบุกทลาย พระบิดาเนี่ยนะฮะล่าสุดอัปเดตข่าวนิดนึงท่านผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องนะฮะรับประทานอาหารต่อไปได้เราจะไม่เอาภาพที่ <laughs> ภาพที่โอ้โหออกไปทั่วทุกช่องเลยจนมีคนบ่นกันหมดเลย
เออ ไม่อยากเห็นแล้ว
ล่าสุดนี่คือศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะเจ้าลัทธิแล้วนะฮะ
ค่ะ
กรณีที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะที่อ้างตนเป็นพระบิดาของทุกศาสนานะฮะ
อืม
นี่ศาลเนี่ยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
นายทวีหรือพระบิดาเป็นที่เรียบร้อย ด้วยวงเงินประกัน ห้าหมื่น บาทนะคาดว่าจะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นทันที อันนี้คือรายงานข่าวออกมาเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ส่วนคลิปนี้เอามาจาก TikTok พระบิดาผู้สร้างโลกนะ นี่ คือคนนี้แหละฮะที่เขา บอกว่าตนเองนี่เป็นพระบิดานะ
เป็นเจ้าลัทธิใช่ไหม? ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการไปตรวจค้นโรงงานขนมของพระบิดาด้วยนะ
อืม
ทนายไพศาลช่วยด้วย TikTok นะฮะ
ค่ะ
นี่ไปตรวจค้นนะ อ่าเจอสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
นี่คือโรงงานขนมเหรอคะ?
นะ เขาเรียกว่าโรงงานขนม
โอ๊ย
<laughs> ก็มีคนเชื่ออย่างนี้กันเยอะนะบ้านเรานะฮะ
<chuckles> ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะอีกคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นการกินปัสสาวะพระบิดาเชื่อว่าเป็นโอสถฮะ เนี่ยๆดูซะก่อนฮะเนี่ยเนี่ย
อืม
อ่าเอาละฮะกลับมาฮะพอละไม่ให้ดูหรอกนะฮะ ให้ดูแค่นี้แหละนะฮะ
ค่ะ
อ่าอันนี้จาก TikTok ของทนายไพศาลช่วยด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือจะเห็นได้ว่าที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเพียงเพื่อจะเห็นว่า คือคนที่เชื่อเนี่ยเชื่อแบบว่าโอ้โหสุดจิตจริงๆนะ เชื่อแบบสุดจิตจริงๆเลยจนกระทั่งล่าสุดใน TikTok นี่มีการทำ TikTok คลิปล้อเลียนนะฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านแห่ศรัทธาพระมารดาบ้างทีนี้
มีพระบิดาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้นะฮะ
พระมารดาคือยา ตดของเราตดของพระมารดาคือยาอายุวัฒนะ ที่อยู่ตรงนี้ก็ผู้ศรัทธาทั้งนั้นแหละ บางคนก็เบื่อสูดดมแบบเดิมๆ บางคนก็อยากให้มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ถ้าใครลำบากเดินทาง พระมารดามีเดลิเวอรี่นะ เราเชื่อว่าความศรัทธามันส่งถึงกันได้
นี่คือล้อเลียนนะคะ
อันนี้ก็ทำล้อ
ล้อเลียน ล้อเลียน
อันนี้ก็ทำล้อเลียนนะ
ค่ะ
คือมันเป็นข่าวไปทุกช่องทางทุกที่ทุกแห่งในเรื่องพระบิดานี่นะจนขนาดมีคนทำคลิปล้อแล้วทุกวันนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มการเมืองเนี่ยเขาก็ไป ช่วยเหลือในการจัดการด้วยนะก็กลายเป็นประเด็นต่อ
ค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ฮะไปที่เมืองชลนะเราคงได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชนด้วยนะพี่น้องประชาชนนี่ก็ส่งกำลังใจให้นะ
ค่ะ
นายกสู้ๆนายกสู้ๆนายกก็บอกว่าสู้นะ
สู้อยู่แล้ว
ถ้าไม่สู้เนี่ยไม่มาถึงวันนี้นะฮะถ้าลองไปดูบรรยากาศนะครับนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ไปที่เมืองชล นอกจากไปติดตามงานดู Smart Farmer นะ
ค่ะ
Smart Farming
Farming Farming
ได้มีการดำเนินการหลายแบบนะ
ค่ะ
เอาเทคโนโลยีใส่เข้าไปต่างๆนานาแล้วดูบรรยากาศที่เจอกับประชาชนนะฮะเดี๋ยวลองดูคลิปนะฮะ
ค่ะ
คนหนองรี รักนายกรัฐมนตรีนะ
อืม
อ่า เดี๋ยวไปดูอีกอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะขออภัยนะพอดีคลิปมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ไปที่บ้านพักส่วนตัวของนายพีรวิทย์เลื่องลือดลภาค นายสุชาติชมกลิ่นเมื่อวานนี้
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานในฐานะผอ.พรรคพลังประชารัฐ เมื่อวานนี้นำแจกันดอกไม้ แล้วก็กระเช้าเป็นกระเช้าเลยนะของหัวหน้าพรรคนะฮะ
ค่ะ
ไปอวยพรวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของนายพีรวิทย์นะฮะสสบัญชีรายชื่อไทยรักธรรม
ค่ะ
แล้วก็มีสสจากกลุ่มสิบหกอ่ะ
อืม คุณพิเช
มีคุณพิเชษด้วยที่มีประเด็นว่าพลังประชารัฐจะขับออกหรือเปล่านะ
ษฐ์ ค่ะ ค่ะ
สรุปเมื่อวานนี้ก็ชื่นมื่นนะฮะ คุณสุชาติเนี่ย นะเล่นบททูตสันถวไมตรีนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ไปพูดคุยไปอวยพรนะะเดี๋ยวลองไปฟังฮะ
นี้ค่ะ เรามีการพูดเคลียร์ใจกันในส่วนนี้ไหมคะ
คือจริงๆกรรมการบริหารพรรคมันยี่สิบกว่าท่าน
ค่ะ
เราต้องดูว่าแต่ละท่านเนี่ยแต่ผมในแนวคิดผมผมก็ต้องพูดในความเป็นกลางๆในความเป็นจริงนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านท่านอดีตรัฐมนตรีพิเชษฐ์พูดก็
ค่ะ
พูดในสิ่งที่ที่ประโยชน์ เป็นประโยชน์กับประชาชน ในสิ่งหนึ่งผมว่ารัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเองก็ก็รับฟังประเด็นนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาอยู่แล้วในส่วนนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ ที่มันก็ถูกต้องยิ่งยิ่งยิ่งผู้ยิ่งมันมีประเด็นของของของทางสังคมหรืออะไรต่างๆก็ต้องมีการตั้งกรรมการเพื่อพิจารณาให้ถ่องแท้ว่ามันคืออะไร
อย่างตั้งกรรมการนะทำไมไม่รอให้กรรมการตรวจสอบเสร็จก่อนทำไมถึงเริ่มกระบวนการที่จะมาสอบสวนข้อเท็จจริงของท่านพิเชษฐ์ก่อน
เออจริงๆต้องเรียนว่าผมผมก็ไม่กล้าที่จะไปก้าวล่วงฝ่ายกฎหมายในกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
นะเพราะผมเป็นเป็นกรรมการเฉยๆแต่ไม่ได้ไปอยู่ในฝ่ายของกฎหมาย
อืม
นะเพราะกฎหมายพรรคเขามีมีกรรมการ กรรมการบริหารพรรคฝ่ายกฎหมายนะแต่ผมเชื่อว่าไม่ไม่ไม่ได้มีประเด็น
คุณสุชาติเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้ไปในฐานะ ผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐนะฮะ บอกว่าเรื่องของการตรวจสอบจะมีมติขับออกจากพรรคหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคแต่เชื่อว่าไม่ถึงขั้นต้องขับหรอกนะเพราะไม่ใช่เรื่องผิดจริยธรรมรุนแรง กรณีที่คุณพิเชษเนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไง
ค่ะ
เรื่องของท่อน้ำ อี ซี นะฮะ
ใช่
แล้วก็ทางพลังประชารัฐเนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยทำไมออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
ค่ะ
แล้วถึงขนาดประกาศว่าจะไปจับมือกับฝ่ายค้านล้มรัฐบาลนะฮะ เมื่อวานนี้คุณสุชาตินี่ก็ไปอวยพรวันเกิด ไม่ใช่วันเกิดคุณพิเชษนะ
ค่ะ
วันเกิดของคุณพีรวิทย์ แล้วคุณพีรวิทย์เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มสิบหกก็มีคุณพิเชษไปด้วยมีใครต่อใครไปด้วยเป็นโอกาสไปพบปะกับกลุ่มสิบหกนะฮะแล้วเมื่อวานนี้คุณพิเชษเนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
อืม ค่ะ
ย้ำว่าไอ้ตั้งกลุ่มสิบหกนี่นะ ไม่ได้มีกระบวนการล้มรัฐบาล
อ้าว
นะเอาเดี๋ยวลองฟังจากปากของเจ้าตัวนะฮะ
ก็มีกระแสต่างๆนานาว่ารัฐบาลอยู่ๆไม่ได้พรรคเล็กจะล้มรวมหัวจะล้มรัฐบาลนะผมยืนยันนะครับท่านทั้งหลาย ที่ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ทางรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลนั้นได้สบายใจว่า พรรคเล็กยังยืนยันนะครับ สนับสนุนท่าน สิ่งที่ยืนยันในที่นี้เนื่องจากว่า พวกเรานอกจากสิบแปดพรรค เรายังก่อตั้งกลุ่มสิบหกขึ้นมา เพื่อที่จะได้มีอำนาจต่อรองในการที่ได้เจรจาโดยตรงกับท่านนายก ที่แล้วแล้วมานั้น สามปีที่เราร่วมรัฐบาลนั้น โอกาสพบ ผู้นำประเทศท่านนายก ยากเหลือเกินลำบากเหลือเกิน จน มาเข้าหูท่านนายก เรื่องการทัดฐานข้าว ในที่สุด ปัญหาต่างๆที่เราเรียกร้องในเรื่องของบำนาญผู้เกษียณอายุก็เกิดขึ้นจากการผลักดันของพรรคเล็กเนี่ยครับ ก็วันที่ท่านนายกตัดสินใจ ก็วันที่ท่านได้นัดพรรคเล็กต่างๆไปทานข้าว ก็มีกระแสต่างๆ
คุณพิเชษฐ์นี่บอกว่าพรรคเล็กที่ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ยังอยู่ร่วมรัฐบาลจนครบเทอม
ค่ะ
ไม่ล่มสลายและไม่มีกระบวนการล้มรัฐบาล การตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อต่อรองในการแก้ไขปัญหา นะฮะอ่าอันนี้คือเจ้าตัวเนี่ยพยายามอธิบาย แต่ทีนี้คอการเมืองเนี่ยจะมองอย่างไรเนี่ยผมว่าคอการเมืองอ่านขาดอะนะ
ค่ะ
การเมืองคือการต่อรอง แต่ขึ้นอยู่กับว่าต่อรองเพื่ออะไรอะเพื่อผลประโยชน์ใคร
อืม
ผลประโยชน์ของประชาชนทุกฝ่ายอ้างผลประโยชน์ของประชาชนหมดอะ
ค่ะ
ถ้าทำทุกฝ่ายทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงนะโอ้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจแล้วป่านนี้ นะแต่ทุกทีเห็นต่อรองกันเนี่ยก็ไม่พ้นอยู่ สามสี่ เรื่องอะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันจะเป็นเครื่องชี้เจตนาว่าทำเพื่ออะไรกันแน่นะ แล้วเมื่อวานนี้ดูจะชื่นมื่นขึ้นเมื่อคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเดินทางไปมอบแจกันดอกไม้ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
นะแล้วมีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าก่อนที่คุณสุชาติชมกลิ่นจะไปนะ ลุงสุชาติฮะก่อนที่ลุงจะไปเนี่ย มีทางสสพรรคก้าวไกลนะฮะ ไปร่วมงานด้วยนะ
ค่ะ
นะแล้วก็มีสสพรรคฝ่ายค้าน มีเสรีรวมไทยด้วยไปด้วยนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ากลับมาก่อน
ค่ะ
ก่อนที่คุณสุชาติจะไป
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นการเล่นการเมืองแบบเหยียบเรือสองแคมเนี่ยนะ ไว้ใจได้เปล่า เอออ่ะพูดตรงๆเนี้ยเล่นการเมืองแบบเหยียบเรือสองแคมอ่ะนะ เมื่อวานนี้รัฐมนตรียุติธรรมนาย สมศักดิ์เทพสุทินนะคือเมื่อวานนี้ไปเรื่องมีเรื่องวัวชนด้วยนะ แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ขอบคุณชาวพัทลุง ที่สนับสนุนการปลดล็อกกระท่อมนะเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นงานพืชกระท่อมสร้างเศรษฐกิจไทย ใช้อย่างไรให้มีคุณค่าและยั่งยืนนะคะ คุณสมศักดิ์ก็ไปเป็นประธานแล้วค่ะ แล้วก็พูดถึงการปลดล็อกกระท่อม บอกว่าดำเนินการมาแล้ว แปดถึงเก้า เดือน แนวทางการปลดล็อกมีพี่น้องประชาชนช่วยกันผลักดัน มีหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
อืม
หมู่บ้านค่ะ ที่อนุรักษ์ไว้เพื่อให้เราศึกษา วันนี้ก็มีความต้องการใบกระท่อมมากขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้น หรือว่าคนใต้เท่านั้น แต่ว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานก็ต้องการเช่นกันนะคะ คุณสมศักดิ์ก็พูดถึงด้วยว่าในเรื่องของการพัฒนาในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของพืชกระท่อมค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ผมอยากเปรียบเทียบกับประเทศฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นี่มีที่ดินทางเกษตรเนี่ยน้อยกว่าประเทศไทย สิบสอง เท่า ประเทศไทยมีที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่เนี่ยทำเกษตร ฮอลแลนด์หารด้วย สิบสอง ก็แค่ สิบเอ็ด ล้านไร่ ประเทศไทยมี จี ดี พี รายได้จากเกษตรเนี่ย หนึ่งจุดสามห้า ล้าน
โอ้นี่เปรียบเทียบกับเนเธอร์แลนด์เลยนะ
อืม ค่ะ
คือเรื่องของการปลดล็อกกระท่อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วเห็นผลแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างบางอย่างอย่างที่เชียงใหม่นะที่ผมเจอบ่อยๆนะสี่แยกเลยนะขายกันใบกระท่อมกันนะอันนั้นคือปลดล็อกแล้ว หลังจากนี้กัญชาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเมื่อไม่ใช่ยาเสพติดไงนะนั่นคือ step ถัดไปเมื่อวานนี้อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านะฮะร้องเพลง ขับกล่อมนะ
สมุนไพร
และบนเวทีนี้มีการขอบคุณรัฐมนตรีสมศักดิ์ด้วยนะ
ค่ะ
ยามานมนาน
เนี่ยฮะ
เอ้ยต้นไม้สมุนไพร ใช้ใบเป็นยามานมนาน ภูมิปัญญาภูมิปัญญาพื้นบ้าน คนท้องถิ่นบ้านนอกคอกนา ต้นกระท่อมต้นกระท่อมได้เคี้ยวใบ เสร็จแล้วออกไปไปทำไรไถ นา เป็นยากยันอะไรซึ่งสารเคมี จากพอดีคุณประโยชน์มากมาย แล้วใครเหล่าใครมายกให้ กลายเป็นพืชยาเสพติด ภูมิปัญญาตำรับแพทย์แผนไทย อย่าให้ไทยเป็นต้นไม้ที่หายไป มาช่วยกันช่วยกันรักษา
อันนี้เป็นบรรยากาศของอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านะเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนการโจมตีทางการเมือง มาเข้มข้นในช่วงก่อนที่จะมีการยื่นอภิปรายไม่วางใจนะช่วงนี้นะเข้มข้นไม่แพ้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งผู้ว่ากทม เมื่อวานนี้นายสุประชัยใจสมุทรได้ออกมาตอบโต้ กรณีนายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล่าวหานะฮะ นะคุณสุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ได้มีการตอบโต้ว่า กรณีที่มีการกล่าวหาว่ารัฐมนตรีกลุ่มภูมิใจไทยเนี่ยมีข้อมูลนะที่จะเอาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ถูกส่งมาให้เยอะที่สุดเลยนะ คุณสุภชัยเนี่ยตอบกลับว่าให้ข้อมูลแบบนี้มันไม่ต่างจากการตีกินเนี่ยเป็นการสื่อสารแบบไม่มีหลักฐานนะ ไม่เคยปิดโอกาสเรื่องการตรวจสอบถ้าอยากจะตรวจสอบเอาข้อมูลมาตรวจสอบเลยนะแล้วพร้อมชี้แจงแล้วผ่านการอภิปรายมาแล้วหลายครั้ง ก็ไม่เห็นสามารถที่จะแสดงพยานหลักฐานอะไรหักล้างในสภา ได้เลย ใช้วิธีการพูดลอยๆโจมตีฝ่ายค้านโจมตีฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ใครก็ทำได้ พรุ่งนี้อาจจะพูดบ้างว่ามีหลักฐานว่าเพื่อไทยโกงนู่นโกงนี่ประชาชนมากระซิบบอกก็ได้ถ้าแบบนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าถ้ามีหลักฐานเปิดมาเลยหรือยื่นเอาผิดเลยอย่าเล่นการเมืองแบบการเมืองน้ำเน่า
อืม
อันนี้ตอบโต้กลับนี่เผ็ดร้อนนะฮะ
ค่ะ
อ่าทีนี้มาดูการเมือง